ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันอาทิตย์วันที่ 29 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่องคริสตจักรคือพระกายของพระคริสต์และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 30 เพราะว่าเราเป็นอวัยวะของพระกายของพระองค์ พี่น้องคะ มีบางคนที่มองว่าคริสตจักรในฐานะชนต่างชาติได้รับความรอดชั้นสองจากพระเจ้า คนเหล่านั้นที่มีความเชื่อที่ผิดพลาดนี้เกี่ยวกับคริสตจักรไม่เข้าใจความล้ำลึกของคริสตจักร เหตุผลที่บางคนไม่เข้าใจข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เกี่ยวกับคริสตจักรก็คือว่าพันธสัญญาเดิมซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขายึดถือนั้นไม่ได้อธิบายถึงการเปิดเผยสำแดงของคริสตจักร สิ่งนี้เป็นความล้ำลึกซึ่งไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อผู้เผยพระวจนะในพันธสัญญาเดิม ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญในศาสนายิวจึงไม่รู้สิ่งใดเกี่ยวกับคริสตจักรเลย ถึงแม้ว่าพวกผู้เผยพระวจนะจะเป็นพยานถึงความรอดของต่างชาติก็ตาม ถ้าต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับคริสตจักร คุณจะต้องศึกษาพระกิตติคุณจากถ้อยคำของพระเยซูเอง หลังจากนั้นจึงไปที่จดหมายฝาก ซึ่งเป็นที่ที่การเปิดเผยสำแดงของคริสตจักรในฐานะพระกายของพระคริสต์ได้รับการเปิดเผย เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 16-17 กล่าวว่า และทำให้ทั้งสองฝ่ายคืนดีกับพระเจ้า เป็นกายเดียวโดยทางกางเขน จึงเป็นเหตุให้การเป็นศัตรูกันหมดสิ้นไป พระองค์ทรงประกาศสันติภาพแก่พวกท่านที่อยู่ไกล และแก่บรรดาที่อยู่ใกล้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ พระเจ้าได้ประกาศเรื่องสันติสุขและการคืนดีกันกับทั้งชาวยิวและต่างชาติ และทรงนำพวกเขามารวมเป็นพระกายเดียวกันที่เรียกว่าคริสตจักร สิ่งนี้เป็นพระกายใหม่ที่ประกอบขึ้นด้วยผู้คนจากสองกลุ่ม นั่นคือชาวยิวและคนต่างชาติ อย่างไรก็ตาม การจะอยู่ในพระกายนี้ได้ คุณต้องบังเกิดใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นยิวหรือเป็นคนต่างชาติ ทั้งสองกลุ่มนี้ไม่มีใครด้อยกว่าใคร ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรากล่าวว่า เพราะว่าเราเป็นอวัยวะของพระกายของพระคริสต์ ใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คริสตจักรคือพระกายของพระองค์ และเมื่อพระองค์ตรัสว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเรา มัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 18 พระองค์กำลังพูดถึงพระกายของพระคริสต์ นั่นคือคุณกับฉัน พี่น้องชายหญิงของเราทั่วโลก เราเป็นการสำแดงออกถึงความเป็นจริงของพระองค์ ความบริบูรณ์ของพระองค์ พระคุณ พระสิริ แผ่นดิน ฤทธิอำนาจ และความเป็นบุคคลของพระองค์ เราคือพระกายของพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นสมาชิกแห่งพระกายของพระคริสต์ เป็นการสำแดงออกถึงความเป็นจริงของพระองค์ พระคุณ พระสิริ แผ่นดิน ฤทธิอำนาจ และความเป็นบุคคลของพระองค์ พระองค์คือความสมบูรณ์ของฉัน นับเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นการสำแดงออกแห่งความบริบูรณ์ของพระองค์ ฉันมีชีวิต และความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในตัวฉัน นั่นคือ ในวิญญาณ จิตใจ และร่างกาย เพราะว่า ฉันเป็นสมาชิกแห่งพระกายของพระองค์ จากเนื้อหนังของพระองค์ และจากกระดูกของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คริสตจักรคือพระกายของพระคริสต์ และพระกายของพระคริสต์ก็คือ ทุกคนที่ได้บังเกิดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยิวหรือเป็นคนต่างชาติ ไม่มีใครด้อยกว่าใครทั้งนั้นค่ะ เพราะเราเป็นการสำแดงออกถึงความเป็นจริงของพระองค์ ความบริบูรณ์ของพระองค์ พระคุณ พระสิริ แผ่นดิน ฤทธิอำนาจ และความเป็นบุคคลของพระองค์ เพราะเราคือพระกายของพระคริสต์นั่นเองค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์